สวัสดีครับ ผมอาร์ทอซิ่งอยากวิ่งคลิกนะฮะ เมื่อมันเสียถึงเวลาก็ต้องโดนนะฮะ อันนี้เป็น Mercedes-Benz ฮะ มีปัญหาเรื่องท่อแคตตาไลติกนะครับ คันนี้มันตันไปแล้วนะฮะ นี่ทางอาร์ทอซิ่งก็เปลี่ยนให้มันวิ่งไม่ได้นะ เวลา cat ตันๆเนี่ยครับ บอกไว้ก่อนนะฮะ เราก็จะมี cat นี่ที่มีมาตรฐาน Euro Four นะฮะติดตั้งเข้าไป ตัวนี้มี สองลูกนะครับ จะอยู่ที่ซ้ายและขวาเพราะว่าเป็นเครื่อง V นะครับ เป็นเครื่อง วี หก แค่นี้ก็หมดปัญหาเรื่องไฟโชว์เราวิ่งไม่ออกด้วยเวลาตันเนี่ย มันตันจริงๆนะฮะ เวลาตันเยอะๆเนี่ยรถ cat ตันอะวิ่งไม่ออกเลยกินน้ำมันนะฮะ แล้วก็อัตราเร่งตกไฟโชว์ แล้วที่สำคัญถึงเวลามันจะไปไม่ได้เลยเพราะไอเสียมันออกจากลมออกจาก cat ไม่ได้เลยนะฮะ นี่มาดู cat เดิมนะครับ นี่ cat เดิม มือพองแน่นอนนี่ นี่นะฮะ cat เดิมมันมองไม่เห็นแล้วข้างในอ่ะไส้มันตันนะครับ สนใจนะฮะมีปัญหาเรื่องท่อแคตตาไลติก มาท่อซิ่งครับ ทุกรุ่นเราแก้ไขปัญหาให้แน่นอนครับ ขอบคุณครับ